ไม่ต้องมาปักเดี๋ยวผมปักให้ หารือพร้อมกันเนี่ยเห็นไหม ได้แล้วได้แล้วเตรียมสู้เลยนั่นน่ะ จะขึ้นหัวแดงหมดอ่ะอเล็กก็ขึ้นหัวแดงเห็นไหมอเล็กก็สู้แลสู้มันเป็นสู้สองคน <laughs> มันลุมโมเว้ยโมโดนสกรรมว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยเองมันสกรรมโมไม่ได้หรอก เพราะผมคือ number one หมัด แตกคู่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  แตกคู่แตกคู่ เดี๋ยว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 โอ้ยเหี้ยไม่ทัน มันลุมโมเว้ย ทำไมอ่ะ
<laughs>
ลุมโม โมแตกก่อนว่ะ เออ ไอ้นี่เอาไอ้นี่คุณเชียงแมวมาเล่นได้นะทีนี้แต่ไม่ได้นะทางนู้น สู้ในนี้แหละ สู้ในนี้ก็ได้ในลานก็ไม่เกี่ยวลานกับที่นี่เหมือนกันแค่สนามเปลี่ยน เขาวิ่งไปแล้วนี่วงกลมตั้งใหญ่ขึ้นไปบนชิงช้านั้นยังได้เลย เออ วงกลมตั้งใหญ่ เดี๋ยวผมตบไอ้โด่งให้ไม่ต้องกลัว <laughs> เดี๋ยวผมตบไอ้โด่งให้ ไอ้โด่งมันวางตรง อย่าอยู่ในนั้นนะ <laughs> ตบไอ้โด่งให้อเล็กจะแตกแล้วอเล็กจะแตกอเล็ก
<laughs>
อเล็กจะแตกแล้วเออ เฮ้ย comeback ว่ะ
มีฮิวก็มาว่ะ
ฮิวก็แก้ทางมันเองเว้ย มึงไม่ฮิวก็มันมีสิทธิ์ฮิวได้มันเป็น skill สิทธิ์พี่
<laughs>
มันมีสิทธิ์ฮิวได้เว้ย เดี๋ยวผมขาดไอโดงให้ไม่ก็ใครใครจะตายเดี๋ยวผมไปตบคนนั้นเลย นี่โด่งโดนล้มอยู่ ออกมาก่อน มันเป็นตามโมไอโด่งมันจะฆ่าโมเว้ย ไอโด่งมันจะฆ่าโมเว้ย เออ มันจะ ฮิว มึงต้องมีคนหนึ่งเล่นฮิวเว้ยฝั่งมึงอ่ะไม่มีฮิวมึงแพ้ มันมีคนหนึ่งเอ้าถ้าไม่มีคนเล่นฮิวมึงต้องมีคนอะไรเขาเรียกคนฆ่าฮิวคนดิส skill เนี่ยคนขัด skill ฮิวอ่ะพอโมฮิวมึงต้องยิงลูกแก้วเลยไม่งั้นแพ้ ฝั่งมีฮิวชนะดิ เออ ไม่ก็เอาไม่ก็วิธีง่ายๆมึงก็ใช้ฮิวเข้าร่วมไม่ต้องก็คือขอเข้าร่วมแม่งเลย มันมีฮิวไง งัดไก่โดน ดินยางก็มาว่ะ โอ้ยโดนแรงแรงโดนแรงกูโดนแรงกูโดนแรงกูโดนแรงขึ้นฟ้าแล้ว ขึ้นฟ้าแล้ว มีคนฮิวไว้ กูโดนแรงเกือบตายไม่ตายแต่ว่า เออ ไม่ใช้ฮิวกันพวกนั้น เกือบตายเกือบตายแต่ไม่ตายว่ะ เกือบตายแต่ไม่ตายนะครับ
เฮ้ย
ต้อง
无处可防，无懈可击。
ฆ่าโด่งแรงครึ่งหลอดแล้ว
无影可觅。
ได้แพ้แล้วแบบผมตายแล้วนะเหลือ2-1แล้วนะ ถ้าปั่นมันแรงเว้ยเออ2-1มันหนีไปแล้วมันหนีไป ดี หรือว่าถือมึงจะเก็บสองได้ไหม
เอากูไปไหนเนี่ย
หรือมึงจะเก็บสองได้ไหม อืมเฮ้ยสายฟ้าของใครอ่ะนั่นอ่ะ
ของผมกดกูโยก
อ๋อผมด้วย
一刀未尽，一刀又至。
หรือมึงเก็บสองไหม ไม่โดนเนี่ย
ทำไมกู ไม่เห็นตัวหมู่อ่ะ
มันหายตัวไปมา เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไม่มันขึ้นสีเขียวเว้ยมันไม่ได้ขึ้นแดง
เอามึงตายแล้วไหมอ่ะ
ไม่มันไม่ขึ้นเลยเว้ย
เฮ้ย มึงอยู่ในตี้เดียวกับโมลิเอ้ยอยู่กับอเล็กแล้วใช่ไหม
เออ
อ๋อมึงตายแล้วถ้างั้นโด่งมึงตายแต่มึงไม่รู้ตัวไงเหมือนกูอะตายแล้วถ้าตายแล้วมึง
โอ้โหตายแบบไม่รู้ตัวว่ะเขาอ่ะ
ใช่ถ้าตายแล้วมึงจะเห็นไอ้เพื่อนเป็นสีเขียวหมดแล้วตีไม่ได้คือง่ายๆเลยมึงตายไปแล้วเว้ย
แม่งโอมายว่ะเอามาว่ะ
เออมึงยังไม่รู้ตัวไงว่ามึงตาย
神若害人，我便杀神。
ขึ้นฟ้าก่อนกู อันนี้ ผมไปตายเหมือนกัน เนี่ยผมตายปุ๊บจะไม่เห็นในนั้นเป้าแล้ว
刹那即是永恒。
น่าจะตายโดนลุมแล้วเห็นไหมเรียบร้อยแพ้ แพ้เว้ย แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร แพ้นานๆเป็นหมาหัวเหลือง ล็อกเป้าคนได้ล็อกเป้าคนได้ จะฆ่าใครก็ล็อกเป้าได้ ตีเล็กดิ
结束了。
อย่าให้มันไปกวน มันฮิวนี่หว่านั่นน่ะมันมีฮิวนั่นน่ะ ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้ากูขึ้นฟ้าก่อน ขึ้นฟ้าเออ
可命，一刀未尽，
ฟาด
一刀又至。
แตกหนึ่งคน
แตก แตก
แตกแตกแตก มันมีฮิวเว้ยแตกหนึ่งคน 33ไม่มีคนอ่ะมันไม่มีคนแล้วนี่ มีกุนเชียงแมวโมลิไปไหนแล้วอะ ถ้ามีโมลิโมลิเล่นฮิวคือชนะไม่ได้แล้วผมว่า
结束了。
เออ คือโมลิต้องห้ามเล่นฮิวอ่ะต้องเล่น damage อย่างเดียวไม่งั้นทางนี้สู้ไม่ได้
อ๋อ
นะ คนนี้ก่อนผมแตกโดนไฟแตก
เอา
ลงใส่กันเองนะ
ไม่กูตายไปแล้ว
อ๋อเหรอ มึงตายกับอะไรอ่ะ
เออ โดน มึงฟาดมันก็ตูม
ไม่เลยกูตายกับมึงแล้วมึงจะตายกับกูได้ไง
ตายพร้อมกันนะว่า
อ๋อเหรอ กูก็ตายไปแล้ว
เออ
ตายคู่ก็มาว่ะ
ตายคู่ตายคู่
ต้องเอากุนเชียงแมวเข้ามา
<laughs>
结束了。
ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าก่อนแรงแรงขนาดแม่งชนกับมันยังแรงเลย อืม
一刀未尽，
ตายไม่ทันครึ่งหลอดแต่ว่าเหมือนไอ้โด่งจะครึ่งหลอดเห็นครึ่งหลอด
一刀用至。
อืมโดนจริงๆจังหวะที่อเล็กงัดนั่นก็คือได้เปรียบแล้วนั่นแหละก็ลุมเลย ทำให้ลอยเสร็จก็ลุมเลย2-1อีกแล้ว
破碎吧！
มันหนี มันหนีนี่มัน stun แล้วมัน stun 0.5วิเว้ยมัน
一刀未尽，一刀用至。
stun 0.5วิ นี่มานี่ใครวะเล่นเล่น PVP นี่ไม่ได้แต่สุยมึงอันนี้ก็มีสุยมึง แลกกันนะ ชวนคุณเจงแมวเข้า ไอโด่งไปชวนไอโด่งไปชวนในนั้นโมลิเข้ามาในตี้
อเล็กไปช่วยนะ
เออ เออแล้วก็เดี๋ยวไปกดแบบลานกดเข้ายัง
เจ๋
เข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ชวนโอเค โมลี่ต้องเล่นไอ้นั้นนะเล่นอะไรวะ เล่น PVP นะ
ยิว เล่นยิว
เล่นฮิวพวกมึงนะไงเฮียควยเอาก็ได้เอากูต่อเอาลองเล่นฮิวแต่ไม่ได้ตีไม่ทันจริงๆไม่มีทางเลย
เล่นยิว
คือต้อง set full ค่ามันอย่างเดียวไม่ก็ครึ่งครึ่งฮิวฮิวด้วยกับไอ้นั้นกับแบบห้ามเล่น full heal full heal ไม่ไหว
结束了。
full heal ตีไม่ทันจริง
一刀未尽，
ๆทีนี้มีใครจะตีกู
一刀用至。
นี่ไอโด่งอยู่กับกูอะเออ เอ้ยขึ้นฟ้ามีคนจะตายหนึ่งน่าจะไอโด่ง
โหลุมกู
โมลี่น่าจะตาย หมดที่ เอ้ย แสดงว่าสุยเมืองฝั่งนี้โมลี่ต้องเล่นฮิวครึ่งอ่ะเพราะทางนี้สุยเมืองแรงโมลี่ต้องเล่นฮิวครึ่งหรือไม่ก็ถ้าโกงก็เอาฟูลฮิวแม่งเลย เพราะว่าสุยเมืองสองมันตีเร็วตีเร็วมาก โคตรเดือดอ่ะสุยเมืองสองอ่ะ อติอติอติขึ้นไปอติ
无影可觅，
อติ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 เออ
结束。
哪里走？
เออ นี่ใครวะ โอ้ยโดนอติอเล็ก โอ้ยกระเด็นครึ่งหลอดเลยอเล็กล้มอยู่เว้ยมันหายตัวไปแล้ว มันต้องหนีไปจากตรงนี้แล้วมันต้องหนีไปจากตรงนี้
隐身，
หนีไปจากตรงนี้อเล็กก็มาแล้วเว้ย
哪里走？无影可觅。
เฮ้ยกดไม่ทันผมแตกแล้วกดไม่ทัน เหลือใครวะไอโมจะแตกแล้วเหมือนกัน เหลือคุณเชียงแมวคนเดียว3-1เชย ต้องลุมโมลี่อะถ้าลองให้โมลี่เล่นฟูลฮิลเรารู้ว่าฆ่าทันไหม ต้องลุมโมลี่ จริงๆถ้าเล่นฟูลฮิลอะไรจะตีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ชอบ แต่กดกันไว
ใช่เดี๋ยวผมจะต้องฆ่าโมลี่ก่อนอะ ล็อกเป้าไม่ได้ตอนนี้ต้องล็อกเป้าตอน
结束了。
มันมีโมลี่มีบูตึงด้วยนะ โมลี่มีบูตึงด้วย ใช่โมลี่บูตึงด้วย มันกระเด็นแล้วมันกระเด็นแล้วมันกระเด็นแล้วมันกระเด็นจะตายแล้ว ผมมาตายแค่ไม่ใช่มันจะตายมันก็จะตายเหลือ10 เปอร์ไม่รู้ใครอัดไปดิตรงนั้นน่ะ อัดไปดิ มันฮิวฟูแล้วน่ะ
哪里走？
ฮิวคืนชีพแล้ว จากเหลือ10 เปอร์ตายไม่ตายเฉยอโด่งอาจจะตายแต่โมลี่เลือดเต็ม
ละ
ใช่เหลือ2-1น่าจะฆ่าโมลี่ไม่ได้ โมลี่น่าจะเก็บหมดเดี๋ยว ระวังนะ
โมลี่สู้
นี่ตายหนึ่งแล้วเหลือ1-1กับโมลี่ไม่น่าจะสู้ได้
哪里走？
โมลี่ยืนนิ่งไว้ยืนต่อให้ครึ่งหลอดเว้ย
发光了。
ได้โมมีเกาะ แต่ถ้าโมห่างมันก็ฮิวได้เลือดเต็ม ใช่ก็คือโมลิต้องใช้ฮิวแค่ครึ่งหนึ่งถ้าใช้ฮิว full เราสู้ไม่ได้เลย
<chuckles> เป็นซับที่มีข้อกำหนดด้วย <chuckles>
ไหนอะชนะเวลาไม่หมด เวลานานอยู่นะ ไม่ได้เชื่อผม เอาสมมุติถ้าโมลิ full heal อะโมตีก็ไม่ได้โมลิฆ่าโมตายด้วยซ้ำ
เป็น3-3อ่ะใช่
อืม
ใช่
อ๋อเป็น full heal ใช่ไหม
เอ๊ะ ใช่เพราะทูฮิวมันตีไม่ได้ด้วย
เออมันเปลี่ยนเซตเซตสลับไม่ได้มันต้องฮิวครึ่ง
เป็นเสร็จไม่ได้
ฮิวครึ่งกับไอ้นั้นฮิวครึ่งได้ฮิวแค่ครึ่งหนึ่งกับ damage ครึ่งหนึ่งพอเป็น full heal ไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งจะสู้ไม่ได้ ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้า ลด damage ไอ้โดงก่อน
结束了。
ขึ้นฟ้า กูก็จะแตกละ แตกโดนอะไรไม่รู้ เออนี่มีฮิวเหมือนกันด้วย อเล็กน่าจะแตกไปละเหลือพวกนี้2 ต่อ 2ละ
无影可觅。
เป็นวิญญาณไปละผมไม่เห็นอเล็กละ คิวกด ไอ้โดงแตกไม่แตก งัวจะแตกแทน ไอ้โดงเก็บหมดแล้วเพราะว่ามีฮิวอยู่นะเห็นไหม ต้องไปตีโมลิ อย่าไปตีไอ้โด่งแลไปฆ่าโมลิเว้ย ตอนที่เหลือไอ้โด่งกับโมลิอ่ะต้องไปตีโม
<chuckles>
เมื่อกี้ที่
ลิเว้ย
เมื่อกี้เห็นอะไรวะพี่ พี่กระโดดมาผมกูถอยแล้วให้พี่โด่งรับแทนนะ
<chuckles> เออกูรับแผลเต็มหน้าเลย
คนพี่โด่งแล้วอึกเลยอะ
ต้องไปตีโมลิเว้ยเมื่อกี้
结束了。
มันใช้สิทธิ์พี่
โอ้โหว้าวเหี้ย
ในนั้นน่ะ หมูยีให้ก็ได้หมูยีเออ มีคนโดนเหรอ เหมือนในโด่งก็จะแตกนะแต่ว่าน่าจะมีฮิวอยู่
เออ
เนี่ย แม่งเป้าเปลี่ยน เป้าเปลี่ยน
<chuckles>
เนี่ยมันก็จะแตกเห็นไหมสองคนนั่นแหละดีตีไม่ทันเองนั่นแหละ
อ้าแตก
เออ มันก็จะแตกสองคน เดี๋ยวกูเชียงแววหลบกูเลย
<chuckles>
ต้องไปตีอเล็กจริงๆคุณเจมแมว หายตัว
<chuckles> หายตัว
ตีไม่ทันหรอกน่าจะโดนลุม ต้องไปตีอเล็ก ไหนลุยเมืองโหดแม่งแตะเฉย เฮ้ย
ต้องมีแผน
มันก็จะไม่มีหรอกมั่วแล้ว
ต้องมีแผน
มั่วแล้ว มั่วแล้ว
<chuckles>
มั่วเกิน ฉีกอะไรของมัว ฉีกอะไรของมัว ขึ้นฟ้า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 เออ เออ เออ
อืม
เออ
อือ <chuckles>
เออ เออขึ้นฟ้า
แตก
เออ เออ เอ้ยแม่งกระโดดลงมา
一刀未尽，一刀用至。
โอเคเล็กมันตามผมอยู่ผมขึ้นฟ้าอยู่ เออ เอออเล็กมันอติแม่งแตก
เออๆ <laughs>
เหลือ2-2แล้วพลังใกล้กันต้องลุมนู่นต้องลุมใครวะ
ตายแล้ว
หาไม่เจอ นู่นเหลือคนเดียวเหลืออเล็กกระเด็นคู่ นี่อเล็กเก็บสอง ของแม่ไม่มีทางแม่งสุยเมืองสุยเมืองเหลือแต่สุยเมืองกันเว้ย
<chuckles>
แน่หรอก
<chuckles>
มันต้องเอา skill มันไม่ได้แยกเลยเมื่อกี้บอกให้ ยัด skill ใส่กันมั่วไป
จังหวะแรกไม่จังหวะแรกคือเปิดมาเลยอ่ะ
ใช่ไม่แยกเลย ไม่โมก็ต้องตี
เปิดเลย
โมก็ต้องส่งหน่อไม้มาเรื่อยๆแล้วกัน
<clears throat>
เออหรือว่าหายตัวเก็บตัวที่จะตายอะต้องรู้ว่าตัวไหนจะตายแล้วก็เก็บ ต้องดูเอง
ที่ตะกี้ต้องแข่งมันหาไม่เจอเลย
<laughs> โม ขึ้นฟ้าเว้ยขึ้นฟ้าเว้ยขึ้นฟ้าอีก ขึ้นฟ้าอีก ขึ้นฟ้าเว้ย โมลี่จะตายโมลี่เหลือครึ่งหลอด โมลี่ไม่ล้มมันตัวทอง
แตก
มีคนอันติ อืม มีคนอันติ อันติของอเล็กมั้งจริงๆอเล็กต้องใช้หมัดไฟเว้ยอันติสุยเมิ่งไม่น่าไม่ค่อยมีประโยชน์ ใน PVP หมัดไฟดีกว่าผมว่า ไม่ก็ skill ศาสตร์ในนั้นอะอะไรวะ ศาสตร์อะไรวะ ศาสตร์พินอะเออศาสตร์พินนี่วะ
จัดทีมจัดทีม
ที่ศาสตร์เข้ามาสมมติอยู่ข้างนอกอะใครอยู่ข้างนอกศาสตร์พินเข้ามาเลย มันโดนแล้วเกาะมันจะลดเยอะมาก ใครอยู่ข้างนอก ศาสตร์พินเข้ามาเลย อันตีเว้ย อันตีเว้ย
无影可觅。
ไอโดดก็ไม่ตายอยู่ตอนนี้ต่างเลือดเต็มเต็มกันมีคนใช้พีซีด้วย มีคนใช้นี่ กระโดดก่อน โดดมันเข้ามาที่ผม โดนลุมอยู่ตอนนี้ผมโดนลุมผมต้องขึ้นฟ้าละแตกคนหนึ่งแน่นอนเรียบร้อย <chuckles> แตกอีกคนหนึ่งเรียบร้อย ท่าหมัดส่วนใหญ่พวกนี้จะโดนท่าหมัด <chuckles> ท่าหมัดแรงแรงสัตว์
อืม
ที่กระโดดขึ้นฟ้า มันในนั้นโดนท่าหมัดเว้ยท่าหมัดของอันนี้แรงกว่า
ไอ้โบลิ่งต้องเปลี่ยนแผนนะเว้ย
โมลิเปลี่ยนแผนชนะง่ายๆฟูลฮิลจบไม่มีทางชนะเลย
อืม
ถ้าโมลิอยากจะชนะใช่ฟูลฮิลแค่นั้นแหละ
แบบเอา เอาฟูลคิวเลยเหรอ
ลองฟูลฮิลฟูลฮิลทางนี้สู้ไม่ได้เลย ลองดูไหม จริงๆทางนี้ต้องลุมโมลิอย่างเดียวเว้ยลองดูดิ แต่ว่าโบเชมันไม่ได้อยู่ในดิส เอาแล้วสมมติไม่อยู่รวมกันยังไงฟูลฮิลก็แพ้ ลองดูงั้นลองดู เออเอา อืมผมกำลังตีโมลิอยู่ อืม อืม อันเนี้ย กำลังตามงัดโมลิอยู่เนี่ย เออ เออ โมลิโดนขัดบ่อยอยู่นะมันโดนขัดบ่อยอยู่ เออแตกไหมแตกแล้วแตกแล้วกูก็แตกแล้ว
哪里走？
โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้จังหวะลอย
贪光了。
โดนด่าไปแล้ว กูแตกแล้วเหมือนกัน
โดนดาบปักหัว
เหลือโมกับอเล็กอเล็กเก็บสองให้ดูหน่อยดิให้เอาตัวจะตายก่อนอเล็กไม่ทัน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมคนนั้นมันควงทวนได้วะ
<laughs>
เมื่อกี้มันคือท่าควงทวนนะที่โดนอ่ะที่โดนดูดเข้าไปอ่ะ
<laughs> ไอ้ก๊อปปี้วิชาเหรอ
ก็เอาควงทวนมาเว้ย ใช่ ก็เอาควงทวนมาเว้ย
<laughs>
เมื่อกี้ฟูลฮิลหรือเปล่า
ยังไม่ได้เปลี่ยน skill โจมตีอะ
<coughs> แต่ว่าเมื่อกี้ฮิวหนักๆเลยใช่ไหม
อืมเอามาคิวสี่ skill
เมื่อกี้ฮิวเยอะแล้วนะ ต้องตามโมลิเว้ยถ้าอยากจะชนะแบบเล่นตามฟูลอะเล่นตามสไตล์ เล่นแบบฟูฟู
เฮ้ยไปเลย
พวกมึงก็ต้องคุ้มกันโมลิอ่ะแค่นั้นแหละ <chuckles> ขึ้นฟ้า
เอ้ย
เออ เออขึ้นฟ้า ฟาดเหมือนกัน
เออเอาดิ
เออเออเอาดิกูกำลังหาอยู่โมลิเออหนีก่อนโว้ยกูจะตาย
เอาดิ
มีแต่คนจะแตกคนนึงแต่ไม่รู้ใคร มีคนจะแตกคนนึงเออ
<chuckles>
อืม
刹那，
เดี๋ยวผมต่อยอเล็กแป๊บนึงผมขัดมันก่อนแล้วผมจะไปที่แล้ว
即是
ผมจะไปที่ ไปที่โมลิ ขึ้นฟ้าเลย ซีซีโมลิอยู่
哪里走？
ตามโมลิอยู่ ฆ่าไม่ตายนี่ยังฆ่าไม่ตายมันหนีเก่ง มันหนีเก่ง
刹那，即是永。
เพื่อนมันตายหมดแล้ว
<chuckles>
ไม่ใช่มันเก็บสามนะ ผมออกก่อนแล้วกันมันเก็บสามนะเอา
<chuckles> แตกมันจะ แตกแล้ว <chuckles> จะแตกแล้ว
刹那，
<chuckles>
即是永恒。
โมลิเก็บสามนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมของฟูเดี๋ยวผมเข้าไป นี่
一刀未尽，
นี่เอาเลยของผมฟูแล้วของผมฟูแล้ว
一刀又至。刹那，即是永恒。
<chuckles>
รอแป๊บนึง
<chuckles>
ผมต้องหนีก่อนโมลี่เลือดเต็มหลอดแล้วนั่นแหละรอแป๊บนึง เดี๋ยวของผมฟูก่อน ผมฟูไปแล้วฟูแล้วฟูแล้วฟูแล้วลุมเลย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 ก่อนที่มันจะคืนฮิวผมแตกแล้วนั่นน่ะ
ผมแตกแล้วเลย <laughs>
刹那，
สองคนต้องลุมไว้ก่อนที่มันจะคืนฮิว
即是一刀未尽，
เนี่ยต้องลุมให้ได้มันคือนั่นแหละนั่นแหละอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอืม
一刀又至。
ไม่ทันเองเมื่อกี้อ่ะ10 เปอร์
อืม
10 เปอร์ไม่ทันเองเนี่ยจังหวะนี้ไม่ทันเองนะเนี่ย เนี่ยเออกว่าจะทัน
<chuckles>
3-1แบบพวกมึงตายก่อน มึงปล่อยโมลี่อยู่คนเดียวยังไงก็ไม่ไหวยังไงโมลี่
<chuckles>
full heal ไงก็สู้3-1สามคนไม่ได้ สองคนยังเอาไม่รอดยากยังยาก สองคนยังยากอะ